คลิปนี้คลิปที่เจ็ด หลักเหมือนเดิมสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สาม หันมาดู พื้นฐานตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่วงเล็บสีแดงห้า หก เจ็ด แปด วงเล็บสีแดง ซ้ายมือพยัญชนะอักษรอสีติมหาสาวกพยัญชนะแปดองค์สระสี่องค์รวมเท่ากับสิบสององค์ พระภิกษุสงฆ์ พระพุทธตูปาท พราหมณาจารย์กตัญญูกตเวทีสกุลอุปถัมภ์ความหมายของอักษรแปดกับสี่เท่ากับสิบสอง ด้านฝาบน พยัญชนะสีแดงบรรพชิตอุบาสกอุบาสิกาพยัญชนะสิบสี่องค์สระเจ็ดองค์ รวมเป็นยี่สิบเอ็ดพระองค์ มาดูลายเส้นในรูปทรง พยัญชนะสิบสี่พระองค์เกิดจากตัวเลขอะไรบ้าง ตัวเกิดจากตัวเลขสอง หก เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า บวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่นี่ละความหมายของพยัญชนะ ยี่สิบเอ็ดพระองค์ สระเจ็ดองค์ ตรงเลขห้าสีแดงกับเลขหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก ข้างล่าง ต่อจากเลขเก้าเป็นเลขหนึ่งสีแดงหมดเลยสัญลักษณ์ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด องค์ รวมกันเท่ากับยี่สิบเอ็ดพระองค์ในรูปทรง ปรากฏเป็นรูปบาท สอง หก หนึ่ง สอง สามกลมๆในลักษณะเหมือนรูปบาทเป๊ะเลยนะ แล้วก็บ้านช่องห้องหอนี่นะตักบาตรทำบุญอานิสงส์มหาศาลเจริญสุข เจริญพรโชคดีจ้า